บายบาย
บ๊ายบาย อย่าดื้อนะ
ดื้อคือ
ดื้อคือหนูไง
หนูดื้อเหรอ หนูไม่เคยดื้อ
ดื้อดิ
หนูไม่เคยดื้อ ตั้งใจทำงานนะ
ถ้าทุกคนเห็นว่าเบสดื้อรีบส่งข้อความมาบอกผมนะครับ
ตั้งใจทำงานนะคะ ไม่ต้องฟังพี่ตรงค่ะ
ห้ามดื้อนะ
ไม่เคยดื้อ ไปแล้วบ๊ายบาย อะไร อะไร บ๊ายบายปิดประตูบ้านแล้ว
ดื้อนะ
ทำดื้อเนอะ บ๊ายบาย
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 เดี๋ยวรีบกลับมานะ
บ๊ายบาย
มีคนมานอนด้วยเฉยเลย
เห็นนะ